สวัสดีค่ะ แม่ตุ้มพาทำ Channel นะคะ มานำเสนอ พระราชวังจันทรเกษมนะคะ พระราชวังจันทรเกษม อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็เมื่อก่อนตุ้มเข้ามาเตะบอลในนี่สนามเนี่ย
อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะติดกับ
เมื่อก่อนโรงเรียนตุ้มอยู่โรงเรียนนี่มันไม่มีสนามบอล
ตลาดหัวรอนะคะ ติดกับเรือนจำเก่านะคะแล้วก็ติดกับโรงเรียนอยุธยานุสรณ์นะคะ
มาเตะบอลนี่ พ่อท้องฟ้าเข้ากล้องแล้วสวยมาก
แม่ตุ้มก็เป็นศิษย์ที่แน่นนะคะศิษย์เก่าโรงเรียนอยุธยานุสรณ์นะคะ ทำไมมีความหลังกับ
ดูสิ เดี๋ยวไปปรับแสงนะฟ้าสวยไหม
วังจันทรเกษม เพราะว่า สมัยเรียนนะคะ โรงเรียนแม่ตุ้มไม่มีสนามเตะฟุตบอลไม่มีสนาม
เนี่ยมาเตะบอลนี่มาวิ่งนี่สมัย
ไว้ให้การแข่งขันลูกกีฬาสีนะคะ
โรงเรียนตุ้มไม่มีสนามบอล
ก็มาใช้สนามของวังจันทรเกษมนะคะ เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลแล้วก็แข่งขันการวิ่ง วิ่งลู่วิ่งทนวิ่ง ไม้ผลัดวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำกระเบื้องหลังคาแตกไปหลายแผ่นค่ะ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ พระราชวังจันทรเกษมนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวชมได้นะคะ ท่าน ต่างประเทศนะคะ ชาวต่างประเทศจะเก็บค่าเข้าชม 100 บาทนะคะ ชาวไทย 20 บาทต่อ 1 ท่านค่ะ นะคะ บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากๆเลยนะคะ สถานที่สะอาดสะอ้านได้ทำการบูรณะ สวยงดงามกว่าสมัยที่ตุ้ม เรียนนะคะ เมื่อประมาณ <laughs> น่าจะ 30 กว่าปีเนาะ <laughs> สวยงามค่ะ เดี๋ยวเรา เชิญชมบรรยากาศรอบนอกแล้วเราจะเข้าไป ในอาคารพลับพลากันนะคะ บรรยากาศรอบนอกสวยงามมากๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ได้รับการบูรณะ ทาสีตกแต่ง จัด เป็นที่เป็นทางเป็นระเบียบ ดีขึ้นมากๆนะคะ นี่เรือนพลับพลานะคะพี่น้อง เราจะชมกันด้านนอกก่อนนะคะ สวยงามมากค่ะ แม่ตุ้มพาทำ Channel นำเสนอนะคะ พระราชวังจันทรเกษมนะคะ อยู่ตลาดตรงตลาดหัวรอนะคะ ชาวอยุธยาจะเรียกวังจันทร์วังจันทรเกษมวังจันทรเกษมนะคะ นะคะขอคอยแล้วก็ด้านหลังสีส้มๆนั้นเป็นโรงเรียนอยุธยานุสรณ์นะคะ ที่แม่ตุ้มเคยเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้มารำลึกถึงอดีตนะคะ สีส้มๆเป็นโรงเรียนอยุธยานุสรณ์นะคะ ตอนนี้ก็มีการสร้างตึกใหม่เยอะแยะมากมาย มีสนามบอลเป็นของโรงเรียนเองแล้วนะคะ ตามประวัตินะคะที่พอทราบมาเป็นสังเขปก็คือ จะสร้างขึ้นในพ.ศ. 2120 นะคะ บูรณะโดยรัชกาลที่ 4 นะคะ ด้านหน้าจะติดกับแม่น้ำป่าสักค่ะ มารับชมบรรยากาศกันนะคะพี่ๆน้องๆ ตอนนี้พระราชวังจันทรเกษมได้เปลี่ยนเป็น หน้าที่ของส่วนบริหารอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ พี่ๆน้องๆใช้ได้ให้เวลาให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกานะคะ ถึง 4 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันนะคะ ผ่านไปผ่านมาสถานที่ร่มรื่นมากๆค่ะ ที่กว้างขวางนะคะ พี่ๆน้องๆ ว้ายมีผึ้งด้วย มีผึ้งอยู่ในดอกบัวด้วยค่ะ สวยงามมากๆ ผึ้งเต็มเลย เรามาชมด้านในกันนะคะ ด้านในก็จะมีแผนผัง บรรยาย ของสถาปัตยกรรมสำคัญของในพระราชวังจันทรเกษมนะคะ แล้วถ้ามาเป็นหมู่คณะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยอธิบายว่า สิ่งต่างๆ โบราณสถานต่างๆ อันนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ มาชมโบราณสถานกันนะคะพี่ๆน้องๆชาวอยุธยายินดีต้อนรับนะคะ สถาปัตยกรรม อันเก่าแก่ของประเทศไทย รอพี่ๆน้องๆมารับชมนะคะ ของดีๆจังหวัดอยุธยายังมีอีกมากมายนะคะแม่ตุ้มจะ ทยอยเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะคะ เป็นขันทองเหลืองนะคะใหญ่มาก ใหญ่มากและก็หนักมากทำไมถึงได้มีหูสองข้างคนยกคนเดียวคงไม่ไหวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งหนักนะคะเป็นขัน ทองเหลืองนะคะ ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็คงมูลค่าไม่ได้นะคะพี่ๆน้องๆ ของเก่าของโบราณสมบัติของชาตินะคะ เก็บเอาไว้ให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานดู ของพระมหากษัตริย์นะคะ แม่ตุ้มจะพามาที่เก็บของเก่านะคะ เป็นประเภทพระพุทธรูป เป็นเสมา เป็นเศียรพระนะคะ แล้วก็เครื่องปั้น เป็นหินนะคะ อีกหลายๆอย่างเลยค่ะ ชมเอานะคะ แต่ว่าแม่ตุ้มเข้าไปไม่ได้นะคะ ด้านในล็อกประแจค่ะ เก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ล็อกประแจไว้นะคะ เข้าไป ถ่ายให้พี่น้องชมไม่ได้นะคะ ก็เลยได้ชมแต่ภายนอกเนาะ นี่ก็เป็นเสมานะคะ เสมาใหญ่ๆเป็นหินนะคะ มีเศียรพระมากมาย พระที่ถูก ตัดเศียร พระที่ยังสมบูรณ์ก็ยังพอมีอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสลักหักพังเนาะ ที่อยู่ในบริเวณของวังจันทรเกษมเนี่ยค่ะ เพราะเมื่อก่อนที่แม่ตุ้มสมัยเรียน ก็ยังเห็นวางระเกะระกะอยู่ ตอนนี้ก็เอามารวบรวมไว้เป็นที่เป็นทางแบบนี้นะคะ จะได้ไม่หายเนาะ สมบัติของชาตินะคะ เนี่ยค่ะ พระองค์พระก็ถูกทำลายอยู่บ้าง เป็น หินนะคะ หินสลักแกะสลักนะคะ เศียรพระซะส่วนใหญ่ เมื่อก่อนหลายปีก่อนนี้ก็จะวางไว้เกลื่อนเลยบริเวณวังจันทรเกษม ตอนนี้ก็เอามารวมไว้เป็นที่เป็นทาง จัดให้เป็นระเบียบนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แต่แค่ไม่ให้เราเข้าไป ป้องกันการสูญหายนะคะ เราก็ดูได้ภายนอกนะคะ อันนี้เป็นครกใหญ่มากนะคะ ครกใหญ่มากเลย สมัยโบราณเนาะ ครกหิน นี่แหละค่ะ <laughs> ครกหินแท้เลยค่ะ เราก็ชมกันต่อไปนะคะ ของมีค่า ของโบราณสถาน เราก็มากันที่หอคอยนะคะ หอคอยนี้ เมื่อก่อนนี้จะเก่ามากเลย แล้วก็แบบ สีเก่ามาก ไม่ได้ทาสีนะคะ ตอนนี้ก็ได้บูรณะ ดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ดูดีกว่ามาประมาณ 30 กว่าปี หอคอยนี้ก็ไม่ให้เข้านะคะ ได้ใส่กุญแจไว้นะคะ หอคอยพิสัย สัญลักษณ์นะคะ ตอนนี้ก็ได้บูรณะสวยงามเป็นสง่านะคะ เนื่องจากว่าทำไมต้องมีหอคอย เพราะว่าที่นี่เป็นวังหน้านะคะ วังหน้านะคะ ต้องมีหอคอยด้วย สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ดูสิ สวยงาม สวยเด่นเป็นสง่านะคะ สวยมากๆ เป็นที่ตั้งตาต้องใจ ถูกอกถูกใจของนักท่องเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ โรงเรียนอยุธยานุสรณ์อยู่ด้านหลัง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สมัยตุ้มเรียนยังไม่ได้สร้างตึกใหม่แบบนี้นะคะ ยังเป็นอาคารไม้อยู่ เราไปกันต่อนะคะ พระราชวังจันทรเกษมนี่ ได้เป็นของกรมศิลปากรแล้วนะคะ ได้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไปแล้ว นี่ค่ะ ประตูนี้ที่แม่ตุ้ม ได้เข้า มาเล่นกีฬาสมัยเรียนนะคะ เข้าประตูนี้เพราะว่าติดกับโรงเรียน อยุธยานุสรณ์เนาะก็จะมาเล่นในสนามนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้มาเล่นแล้วนะคะ ทางโรงเรียนมี สนามกีฬาเป็นของโรงเรียนแล้ว มีสนามฟุตบอลมี ลู่วิ่งแล้วนะคะ สมัยก่อนก็เข้ามาบ่อยมากๆค่ะ ที่นี่ นึกถึงสมัยเด็กนะคะ สมัยก่อนก็จะทรุดโทรมกว่านี้นะคะ ตอนนี้ได้บูรณะเห็นไหมคะ สีสันสวย ทำหลังคาใหม่อย่างดี เมื่อก่อนหลังคาก็จะเก่าๆนะคะ